นะครับดูข้างในกันนะ มากี่คน
ผมมาคนเดียว
อ๋อไม่รีบใช่ไหม
มาคนเดียว
อ๋อไม่รีบขับไปดูว่าวเลยขับไปดูว่าวเลย
สวัสดีครับ
<laughs> มาจากโชคชัย
นี่ตัวสันติ
นี่สันตินี่แหละ
อุ้ยดูในรูปก็อายุหลายแต่ว่า
ไม่หลาย
ถ้ามาดูตัวจริง
<laughs>
โอ้ฝีมือจริงๆเลยอยากมาดูอยากมาเห็น
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ผมไงนี่
ครับ
โอ้ผมที่ออกทั่วไปเลยไว้นี่เนาะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อจัน
ลุงจันลุงจัน
จัน
ชอบว่าวเหมือนกันนะ
ชอบเล่นมาตั้งแต่ได้เมียใหม่ๆยุดเล่นอยู่พักนึงพอจะมาเล่น
เนี่ยไปดูการร้านข้างในครับการร้าน FC จากโชคชัย <laughs> มาแบบไม่ได้นัด <laughs> มาแบบไม่ได้นัดเลยมา
ผมว่า
สุ่มๆมาเลย
บอนทำว่าวคิดว่าคนจะหลายลูกน้องลูกมือจะหลาย
มีคนเดียว ทำคนเดียวทำสองกับแฟน
นี่การลานนี่ก็
นี่แหละเขาเรียกการร้าน
โอ้ทำไมก็ทำได้
ทำยาก สั่งเข้ามาเลย
พูดอย่างเดียวนี่
ทั้งขูดทั้ง ผ่าทั้งเหลาหลายอย่างกว่าจะได้ นี่เราเสร็จแล้วมันจะได้แบบนี้การร้าน
ผมพอเขาขายเพลงเนาะ
กว่าจะเหลาได้
นี่ลงแรกเลยนี่
ครับ เป๊ะ
ช่างไหม ช่างไหม
ช่างเวลาเราต้องช่างให้มันสมดุล
ต้องช่างเนาะ
ให้มันเท่ากัน
สไต
ว่ามันจะได้ขึ้นตรงนี่
ล์เดียวกันเป๊ะ
นี่อันนี้ก็ช่างเท่ากัน นี่คันสโล
แล้วปีกล่างหรือปีกบนมันใหญ่กว่าปีกล่างไหม
คันสโล ส่วนมากเขาก็ให้เราเท่ากันแหละแต่ตามหลักความจริง ปีกบนมันต้องแข็งแรงกว่าเพราะว่ามันดันลมมากกว่า ปีกบนปีกล่างเป็นตัว
แล้วไอ้ว่าวสายนี่มันเกี่ยวจะยังไงยังถึงจะสาย
ตาม
โอ้ย
นี่จะให้ test จะให้ test
เดี๋ยวไว้ชวนลูกชายไปดูไว้เขาไม่มานะ
แล้ววันหลังค่อยมาเอาลอง test ดูลอง test ดูเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
เปิดคนเดียวเลย
เซียนว่าวเซียนว่าวจากโชคชัย <laughs> เซียนว่าวจากโชคชัย เป็นไงบ้าง
นี่ไว้ธนูเนาะ
<laughs>